อะไรคะ ความแตกต่าง คืออันเนี้ยเขาไม่บอกนะว่าแตกต่างกันในเรื่องใด น้องๆต้องมาสังเกตกันดีกว่าว่าเขาจะให้เราดูความแตกต่างในเรื่องใด หยิบปากกาสีสีมานะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ keyword สำคัญตามพี่เลยค่ะ ข้อที่1ขีดเส้นใต้ผู้ใหญ่บ้านค่ะ ข้อที่2ขีดเส้นใต้สามี ข้อที่3ขีดเส้นใต้ลูกครึ่งไทยอเมริกัน ข้อที่4ขีดเส้นใต้ลูกมหาเศรษฐี เป็นใช่ปะคืออันเนี้ย นายคนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ในทองคำผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านนี่คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสถานภาพค่ะ ข้อนี้เนี่ยเขาต้องการถามถึงความแตกต่างกันของสถานภาพ มาดูกันนะคะว่าสถานภาพเนี่ยคืออะไร สถานภาพคือตำแหน่งที่บุคคลเนี่ยได้รับจากการเป็นสมาชิกของสังคมค่ะ จากการเป็นสมาชิกของสังคมนะคะ ค่ะ สถานภาพเนี่ยนะคะ มีอยู่2ประเภทนะ มี1สถานภาพที่ติดตัวเรามา คือเกิดมาก็มีเลยอะค่ะ ติดตัวมาเลยนะ เสร็จแล้วก็2ประเภทที่2คือสถานภาพที่ได้มาในภายหลังค่ะ นะมีสถานภาพที่ติดตัวเรามากับสถานภาพที่ได้มาในภายหลังที่จะลองยกตัวอย่างให้ฟังนะว่าสถานภาพที่ติดตัวเรามามีอะไรบ้าง อย่างเช่น ความเชื้อชาติของเราชาติกำเนิดของเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนที่ได้มาภายหลัง เช่น ความเป็นหมอ ความเป็นครู ความเป็นนิสิต ความเป็นนักเรียนนะคะ นี่ก็คือเรื่องของ สถานภาพ ต่อมามาดูนะ มาเอาข้อความข้อเนื้อหาที่เรารู้เนี่ยมาประยุกต์เข้ากับช้อยทั้ง4ข้อของเรากันดีกว่าค่ะ มาดูนะ ข้อที่1เนี่ย ในทองคำเขามีสถานภาพเป็นอะไรคะ เป็นผู้ใหญ่บ้าน พี่ถามหน่อย ผู้ใหญ่บ้านค่ะ เป็นสถานภาพที่ติดตัวมา หรือว่าเป็นสถานภาพที่ได้มาในภายหลังคะ เกิดมาก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเลยหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสถานภาพของการเป็นผู้ใหญ่บ้าน จึงเป็นสถานภาพที่ได้มาในภายหลัง สถานภาพที่ได้มาภายหลังใช่ปะคะ ต่อมามาดูข้อที่2กันค่ะ นายทองย้อยเป็นสามีของนักร้องชื่อดัง ความเป็นสามีของนักร้องชื่อดังค่ะน้องๆ สามีเนี่ยติดตัวมาเลยหรือเปล่า เกิดมาก็เป็นสามีของนักร้องชื่อดังเลยหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ความเป็นสามีจึงต้องเป็นสถานภาพที่ได้มาภายหลังเหมือนกัน ค่ะ แล้วข้อ3นายทองขาวเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน น้องๆคะ ความเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกันเนี่ย เป็นสถานภาพที่ติดตัวมาเลยหรือเปล่า เป็นสถานภาพที่เกิดมาแล้วก็เป็นลูกครึ่งเลยหรือเปล่าคะ ใช่ใช่ปะ เป็นนะ เพราะว่าไม่ได้แบบเกิดมาแล้วหัวไทยแบบแล้ว10ขวบถึงหัวทองไม่ใช่ใช่ป่ะ คือเกิดมาก็แบบ เป็นลูกครึ่งเลยเนี่ย อันนี้ก็เป็นสถานภาพที่ทำไมคะ ประเภทที่ติดตัวมาเลย อ่ะ มาดูข้อที่4เนี่ย ความทองแท้เป็นลูกมหาเศรษฐี บางคนน้องๆบางคนก็บอกว่า พี่นิงคะ มันเป็นสถานภาพที่ติดตัวมานะ เพราะว่าเราเกิดมาก็อาจจะเป็นลูกมหาเศรษฐีเลย แต่น้องๆลองดูนะ ความเป็นลูกมหาเศรษฐีเนี่ย คือมันก็ยังก้ำกึ่งระหว่างสถานภาพติดตัวมากับสถานภาพที่ได้มาภายหลัง เพราะอะไรคะ คือนายทองแท้อาจจะเกิดมาแล้วเกิดมาปุ๊บ คือแบบอยู่ในบ้านที่แบบมีความสุขพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยรวยอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้พ่อแม่เป็นเศรษฐีอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหม แล้วก็ ความสถานะของความเป็นลูกมหาเศรษฐีอาจจะเป็นสถานภาพที่ติดตัวมาในภายหลัง เอ๊ะ ที่ได้มาในภายหลัง เพราะอะไร คืออาจจะเกิดมา พอนายทองแท้เกิดมาเนี่ย พ่อแม่อาจจะยังแบบเป็นคนธรรมดาอยู่ แต่พอหลังจากที่นายทองแท้อย่างอายุประมาณ10ขวบ 11ขวบอย่างเงี้ย พ่อแม่อาจจะร่ำรวยขึ้นมาเป็นลูกนายทองแท้อาจจะเป็นลูกมหาเศรษฐีตอนอายุ11ขวบ ซึ่งตอนนั้นก็เป็นสถานภาพที่ได้มาในภายหลังใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อที่4เนี่ยมันค่อนข้างจะก้ำกึ่งระหว่างสถานภาพติดตัวและภายหลัง เพราะว่าข้อสอบเนี่ยไม่ได้บอกระบุไว้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะน้องๆเรามาดูกันแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าข้อที่มัน ชัดเจนแน่นอนที่สุดเลยที่มันแตกต่างจากข้ออื่นคืออะไรคะ ข้อที่3นั่นเอง เพราะว่าข้อที่3ความเป็นลูกครึ่งเป็นสถานภาพติดตัว แต่ข้ออื่นเป็นภายหลัง สถานภาพที่ได้มาภายหลังหมดเลยใช่ไหมคะ ข้อ1จึงตอบข้อที่3ค่ะ